ปกติเมื่อกี้มันไม่มีคนแล้วทำไมมันมีคนเดินนำหน้าแม่แม่ก็บอกเออคอยด้วยเอ้าเดินกลับมาทำไมมีรอยดินรอยเท้าคนเหยียบเฮ้ยอย่าแกล้งกันสิแกล้งทำไมเนี่ยผ้าฉันเปื้อนหมดเลย
อืม อืม X X C
หลอน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ xseed หลอนนะฮะ วันนี้เป็นรายการใหม่นะฮะ ขอต้อนรับน้องทอน xseed ครับผม
สวัสดีครับทอน XC นะครับ
ครับผม แล้วก็วันนี้เราก็ได้คุณแม่ผมมาเปิดรายการเป็นคลิปแรกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นคุณแม่ของทั้งสองคนนะคะ
ครับผม
คุณแม่ยานะครับคุณแม่ยา
ไม่ยากครับผมก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในคลิปไปแล้วที่ทายเกี่ยวกับโมเดลนะครับผม
ใช
เป็นรายการใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
่
เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์
เรื่องความลี้ลับน่ะ
สิ่งที่คนไทยไม่เคยพิสูจน์ได้อะนะ
มันเป็นสิ่งที่คนไทยบางส่วนเชื่อ แต่ไม่ได้100%อ่ะแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้
ใช่
เรื่องแบบนี้มันต้องเจอกับตัวเอง
ต้อง
ต้องเจอกับตัวเองใช่
ถึงจะเชื่อนะ แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ยังไม่ได้ 100% นะ
อาจจะมีส่วนบางส่วนที่พิสูจน์ได้ แต่ก็ไม่สามารถการันตีได้
แต่ก็ไม่ 100% ใช่ครับผมเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะ
ใช่ใช่
เกี่ยวกับเรื่องหลอนๆ เรื่องสมัยที่คุณแม่ยังสาวๆอ่ะ
เป็นเด็กนะถือว่ายังเด็กได้ไหม 10 กว่านะไม่ถึง
ตอนเด็กอยู่เลยเด็กอยู่ อายุเท่าไหร่นะตอนนี้เท่าไหร่นะครับแม่
14 15
14 15 นะฮะเกี่ยวกับชื่อเรื่องว่า
14 15 นะครับ หอพักห้องน้ำรวม
โอ้ย
สมัยนั้นแม่ก็ตอนนั้นอายุ14 15ใช่ไหม แล้วก็ได้ทำอาชีพเป็นแบบเนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยงอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
อืม
แถวหอพักที่แม่อยู่มันอยู่ในย่านสำเหร่ใช่ป่ะ
อื
อืม
แล้วแม่ก็
ม ฝั่งธน
ฟังโทน
ฝั่งธน
แม่พอดีเพื่อนแม่เนี่ยเขาชวนบอกว่าเอ้ยไปพักที่หอพักนี้ไหมเขาบอกว่าติดถนนดีเออก็ไม่แพงเออแม่ก็ไปดูแล้วเอ๊ะสะอาดสะอ้านเออก็ดีนะก็น่าอยู่แม่ก็ไปพักก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็มันมีอยู่3ชั้นเอ๊ะมันดู
อืม
อืม
ห้องมันห้องครั้งแรกแม่ดูมันก็แปลกๆอยู่แหละแต่ก็
แต่มันดูสะอาดใช่ไหมดูสะอาด
ดูสะอาดมันก็ดูน่าอยู่เออก็โอเคเตียงมันก็ยังดูแปลกๆมันเป็นเตียงที่แบบสูงเป็นเตียง
เตียงเป็นแบบไหนแม่ สมัยก่อน เตียงไม้ป่ะหรือว่า
ไม่มันเป็นเตียงเหล็กแต่เตียงมันเป็นแปลกๆมันไม่ใช่เตียงแบบมันไม่ใช่
แปลกๆใช่ไหม
มันไม่เหมือน
เตียงนอน
พวกอพาร์ตเมนต์หรือห้องพักห้องเช่าใช่ไหม
ไม่มันไม่เหมือนห้องพักหอพักมันไม่ใช่มันเป็นเตียงแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไง
อืม
คิดว่าเออเขาคงแบบ
ด้วยความเด็กด้วยเนาะ
ด้วยความมันเป็นเด็กแล้วเป็นคนต่างจังหวัดแม่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็เอาเห็นว่าเอ้ยมันสะอาดดีก็พักอยู่ไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปกติก็อยู่ไป
อืม
อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาไปอาบน้ำก็จะไปเป็นกลุ่มใช่ไหมมีเพื่อนหลายคนใช่ไหมก็พันลงไปแบบบางทีบางวันเดี๋ยวหลายๆวันมาก็เพื่อนเขาก็ต่างคนต่างกลับดึกบ้าง
อืม
อื
ใช่ไหมก็ไป
อืม
ม
ทยอยไปแม่ก็บางทีไปอาบคนเดียวบ้างไปซักผ้าคนเดียวบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเวลาไม่ตรงกันบางทีเราก็ต้องไปคนเดียว
เวลาไม่ตรงอ่ะ เวลาก็ไปคนเดียวบางทีก็จะไปหัวค่ำแต่มีอยู่ช่วงนึงคอยเพื่อนก็ไม่มาเออก็ลงไปคนเดียวมัน
อืม
ประมาณสัก4-5 ทุ่มแล้วสิ
4 ทุ่ม 5
ใช่ไหม
อืม
ทุ่มนะอาโอ้โฮสมัยก่อนมันก็มืดเร็วนะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว อืมดึก
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
4-5 ทุ่ม
อืม
นะเพราะว่ารถมันก็คงไม่เยอะอะ
อ่ะมันก็ลงไป แต
มันด้วยความสีสันเรื่อง
่
มันไม่ค่อยมี
อะไรมันไม่เยอะไม่เยอะ
ที่ไม่กล้าลงไปคนเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นห้องน้ำรวมข้างล่าง
เทคโนโลยีไม่ค่อยมีเออ อ๋อ ห้องน้ำรวม
มันต้องเดินลงไปถึงชั้นล่างอ่ะ
อืม คือแม่อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้น3
อยู่ชั้นสาม
อืมต้องเดิน
ที่หอพักมันมีกี่ชั้นเนี่ยประมาณ
3 ชั้น
สามชั้นแม่
อ๋อ3 ชั้นชั้นบน
อืม
บอก
สุดเลย
ใช่
ว่าสามชั้น
แม่ต้องมาอยู่แม่ต้องห้องน้ำมันอยู่ชั้นล่างเป็นห้องน้ำรวมแบบเหมือน
เออๆๆๆ
ก็คือเราก็ต้องเดินลง
ทหารอ่ะ
อืม
บันไดลงไป
อืมเหมือนค่ายทหารอ่ะ
ไม่มีลิฟต์
เออๆ
ไม่มีลิฟต์เดินเดินลงไปบันได
โอ้โฮ
แล้วบันไดมันก็เป็นแบบบันไดแบบใหญ่กว้าง
เออ
ใช่ไหมมันไม่เป็นบันไดเหมือนหอพักทั่วไป
อืม
อะฮะ
แม่ก็ไม่ได้เอะใจ
อ๋อก็คือทางเดินมันจะกว้าง
กว้างมันกว้างมันใหญ่แล้วแม่ก็เดินลงไปค่ะก็ไปอาบน้ำตามปกติวันแรกก็ลงไปอาบอ่ะก็อาบน้ำปกติเสร็จแล้วขึ้นมาอ้าวก็เห็นว่าเอ๊ะปกติเมื่อกี้มันไม่มีคนแล้วทำไมมันมีคนเดินนำหน้าแม่อะแม่ก็บอกเออคอยด้วยอ่ะแม่ก็วิ่งตาม
อืม
ด้วยความกลัวนะ
เขาขึ้นไป ด้วยความคือไม่ได้ความตอนนั้นแม่ยังไม่
ก็แบบ
ยังไม่รู้ยัง
นึกกลัวไม่นึก
ไม่
ไม่รู้
กลัว
คือแบบกลัวแบบว่าเราขึ้นลงคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วมัน
เออก็เออเลยบอกเฮ้ย
เอออยากหาเพื่อน
ก็แบบว่า
เออ
เจอเพื่อนที่พักอยู่ด้วย
ใช
เออไปด้ว่ย
กันก็คือแบบเฮ้ยรอด้วยเดี๋ยวเดินขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมใช่ว่าคอยด้วยเฮ้ยทำไมเดินไวจัง แม่ก็วิ่งตามเขาเอ๊ะแม่ก็วิ่งตามเขาไม่ทันเนาะอาก็ไม่ได้เอะใจก็ไปนอนตามปกติใช่ไหม
อืม อา
อันนี้ก็คือวันแรก
วันแรก
วันแรก
วันแรกที่แบบ
วันแรก
ที่เจอคนแต่เราก็ไม่ได้เอะไม่ได้คิดอะไร
ใช่ไม่ได้เอะใจ ก็คิดว่าเขาคงเข้าห้องเขาไปแล้วเขาคงอยู่ชั้นอีกชั้นล่างอะไรอย่างงี้เลี้ยวไปเพราะแม่ก็ไม่ได้เอะใจอะวันที่2แม่ก็ลงไปซักผ้าใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ไปซักผ้าตอนประมาณสัก3 ทุ่มกว่าได้มั้ง 3-4 ทุ่ม
อื ม
ก็ไปซักอยู่คนเดียวเพื่อนเขาก็ไม่มีใครไปซักแม่ก็ซักผ้า
ซักมือนะ
ซักมือนั่งแปรงผ้าเสร็จแล้วก็ปูไว้กับพื้นนะก็เดินอ้อมไปเปิดน้ำเพราะมันเป็นแท้งน้ำใหญ่ใช่ไหมแท้งน้ำอะแท้งสี่เหลี่ยมเคยเห็นไหมลูก
อืม แทงปูนเห
อ๋อแท้ง
เออ
รอ
ปูน
แท้งปูนสี่เหลี่ยมเหมือนค่ายทหารอย่าง
อ๋ อ
อ๋อแท้ง
นั้นอะ
ที่แบบมันเป็นอ่าง
ปูนเออ
เอ
น้ำแล้วก็ตัก
เมื่อก่อนมันเป็น
อแล้วก็
อาบ
ปูน
ต้องเดินอ้อมอ้อมแท้งปูนเนี่ยไปเปิดก๊อกฝั่ง
แล้วก็มีก๊อก
เออ
โน้นอาจจะมาใส่กะละมังซักผ้า ก็เปิดไปอ้าวเดินกลับมาทำไมมีรอยดินรอยเท้าคนเหยียบ
อืม
ก็นึกว่า
เหยียบผ้า
เนี่ยเหยียบผ้าที่แปรงไว้อะ
ผ้าที่เราซักอยู่เนี่ยนะ
เออแล้วก็นึกว่าเพื่อนอยู่ในห้องน้ำ
เออ
บอกว่าเฮ้ยอย่าแกล้งกันสิแกล้งทำไมเนี่ยผ้าฉันเปื้อนหมดเลยแม่ก็พูดอย่างนี้ใช่
อืม
อืม
ปะ
โอ้โฮขนลุกว่ะ
เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีเสียงใครแม่ก็ไปเคาะห้องน้ำทุกห้องบอกใครใครอยู่ในนั้นบอกออกมาเดี๋ยวนี้เลยใครมาแกล้งฉัน เหยียบผ้าฉันจนเปอะขี้โคลนไปหมดเลยเนี่ยดูสิจะไปเหยียบมาจากไหน
เออ
เฮ้ยชักเอะใจไม่มีใครตอบเปิดเข้าไปทุกห้องห้องน้ำไม่มีคนอยู่เลย
ไม่มีคนตอบเฮ้ย อุ๊ยเหี้ยขนลุก <chuckles> ขนลุกจริง
อื
อ้าวอ่ะคราวนี้แม่
ขนลุกจริง
ม
ก็เริ่มนึก
อ๋อคือห้องน้ำเป็นความเป็นห้องน้ำรวมอ่ะเนอะ
พูดเองยังขนลุกเองเลย
ห้องน้ำเออ
มันจะมีห้อง
เออ
ที่แบบว่าห้องไว้ถ่ายหนักถ่ายเบาใช่ไหม
อืมใช่มันก็แล้วห้องน้ำ
ก็คือ ประตูมันจะประมาณกี่ห้องไม่
เยอะ
มีอยู่ประมาณ4-5ห้องได้มั้งจำไม่
สี่ห้าห้อง
อืม
ได้ประมาณนั้นน่ะเป็นห้องน้ำประตูไม้อะนะข้างบนเปิดโล่งอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วแม่ก็เอ๊ะชักเอะใจแล้วมันไม่มีคนอยู่แต่ก็ทำเป็นไม่กลัวทำเป็นไม่กลัวนะใจดีอะ
อืม ใจดีสู้เสือ
เออเสือ
ก็ซักผ้าจนเสร็จนะก็เดินขึ้นไป ก็คราวนี้ซักผ้าเสร็จแล้วก็จะเดินขึ้นข้างบนนะคราวนี้ ตั้งใจเดินแล้วคิดว่ามันเหมือนกับแบบ
มันเอะใจแล้วมันเริ่มเอะใจแล้ว
มันเอะใจแล้วว่ามันไม่มีใครแล้วทำไมเรา
คือเรียกแล้วไม่มีใครตอบไม่มีใครออก
แล้วมันไม่มี
คือ
ไม่มีใครด้วย
ใครเปิดห้องน้ำทุกห้องแล้วมันไม่
เปิดไปแล้วแม่
ไม่มีใครด้วย
มีใคร
เปิดแล้วมันไม่เจอใคร
คือถ้าสมมุติจะหนีก็คือหนีไม่ทันจริงๆเหรอไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่เจอใคร ไม่ทันแล้วตอนนั้นทำใจแล้วคิดว่า ขึ้นข้างบนแต่ก็ไม่ได้คิดทำเป็นไม่กลัวไงทำแบบ
อันนั้นคือเราซักจนเสร็จ
ซักจนเสร็จแหละ
ซักจนเสร็จแล้วค่อย
แล้วก็
อืม
หนีขึ้น
คิดว่าเดี๋ยวคงมีคนลงมามันก็ไม่มีใครลงมาใช่ไหม
อา
คราวนี้แม่ก็
กี่โมงตอนนั้น
ประมาณ3-4 ทุ่มแล้วมั้ง
โอ้ก็
3-4
3-4 ทุ่ม
ดึกแล้ว
ทุ่มแล้ว
ดึก
นะดึกแล้วนะ
ดึกแล้วดึกแล้วสมัยก่อนดึก
แต่ส่วนมากเพื่อนของแม่เขาจะกลับดึกไงเขาจะไปดึก
อื
อ๋อ
หอพักนี่เขาจะก็ทำงานกันกลับดึกประมาณสัก
ม ก็แบบเข้ากะเข้าวอร์ดดึกอย่างเงี้ยนะ
เออใช่กลับดึก
อืม
แล้วก็อ่ะแม่ก็เดินขึ้นไปเอ้าทำไมมีคนจูงเด็กเดินขึ้นไปข้างบนน่ะ
เฮ้ย อุ๊ย
ใช่ไหม
ระหว่างเดินขึ้น
ขนลุกเฮ้ยขนลุก
ระหว่างเดิน
บันได
จริง
อ่ะเดินขึ้นไปแล้วทีนี้
เฮ้ยขนลุกขนลุก
เดินจูงเด็กขึ้นไปอุ้ยแม่ก็ขนลุกเนี่ยแม่ก็บอก
เฮ้ย
แต่เห็นเป็นคนใช่ไหม
เอ้า เห็นเลยว่าเป็นคนจูงเด็กเฮ้ยบอกมันก็ไม่มีใครนี่แม่ก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่มีใครนี่ ชักไม่ชักยังไงแล้วเอ๊ะมันปกติหอพักนี่มันไม่มีเด็กนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชักไม่ค่อยดีแล้วนะ เออ
แม่ก็เดินขึ้นไปมันเป็นห้องซ้ายมือแหละมันจะเป็นห้องเก็บของ
อา
อืม
มันเป็นห้องใหญ่ๆเก็บของแต่มันก็ล็อกประตูอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
ชั้นสองชั้น
ชั้นสอง
ชั้น2
ชั้นสองที่จะขึ้นมาห้องแม่เนี่ยมันมีห้องล็อกประตูอยู่แล้วทำไมเขาเลี้ยวไปตรงนั้น
อา คือหายเข้าไปเลย
หายเข้าไปตรงห้องนั้นมันก็มีประตูแต่แม่ก็เดินผ่านขึ้นไปใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วแม่ก็
อุ๊ย อืม
ไม่ได้เอะใจแล้วแต่ก็กลัวแล้ว
มันต้องเอะแล้วแหละมันต้องเอะบ้างแล้ว <laughs> เจอแบบนั้นนะ
คือเอะใจแหละแต่ก็กลัวแล้วแหละคราวนี้ก็ทำเป็นเดินผ่านทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็เดินผ่านเข้าห้องปุ๊บก็ปิดประตูทำไม่รู้ไม่ชี้เอาเพื่อนข้างห้องมาก็เลยแบบเคาะเคาะแล้วเข้าไปหาเขาใช่ไหมเพื่อนที่
เออ อะฮะ
อืม
เขาชวนแม่มาอยู่นี่แหละบอกว่าไปนั่งเล่าไปถามว่าเฮ้ยที่นี่มันมีเด็กด้วยเหรอเขาบอกไม่มีอ๋อมีที่ไหนล่ะ
อืม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ทำงานแล้วมาพักนะ
ใช่เออก็มันเป็นคนผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงล้วนหอพักหญิงล้วน
อืม
อืม
ก็บอกไม่มีที่ไหนมีเด็กก็นั่นน่ะสิแล้วก็เลยเล่าเรื่องที่แม่เจอมาว่าคงไปอาบน้ำแล้วอีห่าแม่งกูมีคนเหยียบ
เออ
เสื้อผ้ากูอย่างงี้ก็เล่าให้เขาฟังใช่ไหม
อะฮะ
เขาบอกว่าบ้าไปแล้วเขาพูดอย่างงี้บอกไม่บ้ากูเรื่องจริงอ้าวคราวนี้เขา
แตกตื่นกันแล้วคราวนี้
ก็ไม่ยังไม่แตกตื่นสิตื่นเช้ามาก็เลยไปเจอแม่บ้าน
อ๋อยังไม่แตกตื่น อะฮะ
ไปถามแม่บ้านแล้วว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้เล่าแม่บ้านฟังแม่บ้านพูดขึ้นมาตึ้งหนึ่งพูดแบบว่า
อืม
เจอเขาให้แล้วสิเฮ้ยแม่บอก
อุ๊ย อ้าว
อืม
อะไร
ก็แสดงว่าแม่บ้านที่อยู่ที่ตึกเขารู้ว่ามันไม่ใช่ครั้ง
เขารู้ เขารู้
เออแปลว่าต้องมีคน
แรกที่มีคนเจอ
ถ้ามีคนเจอบอกเออจกเจอเขาให้แล้ว
เจอเออ
เพราะ
สิ
เรามาอยู่ใหม่
ใช
เราแบบ
่
เรายังไม่รู้ประวัติหรือไม่รู้
ๆอยู่นานไหมแม่อยู่นานไหมกว่าจะเจอเนี่ย
อยู่แม่อยู่ประมาณสัก2 เดือนได้มั้ง
สองเดือนถึงจะเจอใช่ไหม
ถึงจะเจอเหรอ
ใช่ถึงจะเจอ
อ๋อ
สองเดือนถึง
คือก่อนหน้านั้นก็อาจจะเคยมีคนเจอบ้างแล้วแหละ
มันเจอแล้วแต่อาจจะไม่พูดอะแต่เสร็จแล้ว
อ๋อ
แม่บ้านก็บอกว่าเจอเขาให้แล้วสิ
เออ
อ้าวแม่บอกเจออะไรวะเขาก็เล่าให้แม่ฟังว่าอ้าว เคยมีคนเจอ
อื
ใช่ไหมแต่ก็ยังไม่มีเขาก็ย้ายออกไป
ม อืม
เขาเจอแล้วเขาย้ายออกไป
อืม
ย้ายไปเลยเออใครจะไปอยู่ล่ะอย่าง
เขาก็ไม่เล่าอะไร
ก็ไม่ได้บอก
งั้นน่ะ
ใช่ไหมแล้ว
ใคร
<chuckles> เออ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าอ้าว เจออะไรเขาก็เล่าให้แม่ฟังบอกว่าที่นี่นะ เมื่อก่อนน่ะ มีคนเจออยู่บ่อย
เออ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เจอแบบอย่างเงี้ยเหรอแม่อย่างเงี้ยแบบแม่เหรอ
เนี่ย คือมีคนน่ะ มาคลอดลูกแล้วตกบันไดตาย
เฮ
ย
ฮะ
้ย
า
ก็บอกว่าเอ้า
อุ
เขาบอกอุ้มลูกเนี่ยจะกลับบ้านเนี่ยตกบันไดตายเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
้ย โอ้ ย
คือคลอดแล้วแล้วอุ้มลูกก็ตกบันได
เอ้า เอาบอกคือหมายความว่าไงคลอดลูกบอกที่นี่อ่ะที่นี่มันเป็นโรงพยาบาลเขาพูด
คลอดลูก เอ้า
ป๊าด
อย่างนี้ แม่เราบอกเฮ้ย
อุ้ยขนลุก
เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่า จริงเหรอบอกเอาก็ที่นี่มันเป็นโรงพยาบาลแล้วสังเกตเตียงสิเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วทีนี้มันก็เรื่องไปถึงเจ้าของหอ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยพอแม่พูดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเพราะเพื่อนแม่ทั้งนั้นเลยแม่ก็จะเล่าให้เขาฟังหมดทุกคนว่าไปเจอ
อ่าฮะ
คือเขาอยู่มาก่อนเขาอยู่มาก่อน
อย่างนี้ เขาอยู่มาก่อนเขายังไม่มีใครเจอไง
อืม อ๋อยัง
อ๋
ตอนที่ช่วงแม่เนี่ย
ไม่มีใครเจอ
อ
คือช่วงคนรุ่นเก่าเขาย้ายไปหมดแล้ว
อ่าก็คือรุ่นใหม่
รุ่นใหม่นี้คืออยู่
ก็
มา
ไม่กี่
คือเพื่อนเพื่อนแม่เข้ามาอยู่ก่อนสักพักหนึ่งแล้วเขาแม่ก็เข้าไปตาม
รุ่นเนี่ยเออ เขาก็ยังไม่เจอและนี้
เออ ยังไม่เจอ
รุ่นใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีใครเจอนี่แม่เจอเจอเสร็จแล้วก็ส่วนมากจะรู้จักกันมีอยู่แค่ไม่กี่คนตอนนั้นอ่ะก็เออก็เล่าให้เขาฟังปุ๊บมันก็เรื่องถึงเจ้าของหอเขาใช่ไหมเขาก็บอกว่าทุกคนย้ายออกหมด
อืม อืม เออ เออ อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องออกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาพระมาทำบุญ
อื
อ๋อคือ
ม
แล้วเจ้าของหอนี่เขารู้ไหม
เขารู้
คือเขารู้
เขารู้
ก็เขาเป็นคนทำ
อ๋อ
เขาเป็น
เขาเป็นคนทำจากโรงพยาบาลมาเป็น
เขาเป็นเจ้าของ
อ๋
เขาเป็นเจ้าของ
อ๋อเป็น
อ
โรงพยาบาลแล้วก็แล้วข้างล่างเนี่ยข้างล่างก็ยังเป็นคลินิกอยู่
เจ้าของโรงพยาบาลแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหอ โอ้โ
ทุกวัน
ก็คือเขารู้เรื่องมา
ห
เขารู้เรื่องมาตลอดแต่
ตลอด ถ้าถึงเวลาพอถึงเวลาพอแม่เจอแล้วแบบมันเกิดเรื่องขึ้นมาคือพวกแม่กับเพื่อนจะย้ายออก
อืม อ๋อเขาคือทุกคนเขาไม่กระตก
แล้วเขาบอกไม่ต้องออก
อืมอืมอืม
กระตากเหมือนแม่ไงแม่พูดแม่เจอแล้วแม่ก็แบบ
คือเจอแล้วก็อู้แต่มันน่ากลัวนะ
ส่วนมากเขาเจอเขาจะย้ายออก
ใช่เขาจะย้ายออกไปเลยเขาแบบว่าเขาหลอนแล้วเขา
ใช่ก็คือไม่มาพูดไม่อะไร
ดิ้นแม่ก็ถามอะเป็นแม่เป็นเพราะว่า
พอถามอย่างนี้มันรู้สึกอยู่ไม่ได้นะครับเป็นใครก็อยู่
อื
อยู่ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
แม่ก็เลย
ม
รู้ไม่อยู่ไม่ได้หรอก
ไปถามมาถามปุ๊บแม่พอแม่รู้ความจริงใช่ไหมพอไปพูดอย่างนี้งี้คนนั้นเขาก็รู้คนนี้เขาก็รู้เพราะแม่ทำงานอยู่แถวนั้นพอดีที่นั้นโรงเรียนตรงนั้นก็
อืม
เป็นโรงเรียนอนุบาลก็อยู่ตรงนั้นพอดีอะไรอย่างนี้ไง
อืม
แม่ก็พักอยู่ที่นั้นแม่ก็เลยเอ้ยข้องใจทำไมมันอย่างนี้แม่ไม่ได้เจอแค่ตรงนี้ตอนสมัยที่แม่ดูเด็กอยู่แม่ก็ไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นเหมือนกันก็เคยเจอกลางวันมีหลอนๆอยู่เหมือนกันเหมือนแบบแวบๆแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแวบๆ
อืม กลางวันอะนะ อ๋อแต่เป็นเสียงเป็น
อืมแต่ก็ไม่ได้
แวบๆ
สายต
ชัดนะไม่
เป็นไม่เออ
า
ชัด
เป็นแบบว่าแวบๆแวบๆแต่ก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ไงแต่ที่นี่
เออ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 โห
ชัดเจนเลยครับว่า
โอ้
เขาบอกว่าที่นี่มันเป็นโรงพยาบาลเก่า
ย บ้านเก่า
อื
มีคนตก
อุ๊ยน่ากลัว
ม
บันไดตายพาลูกอุ้มลูกเนี่ยตกบันไดตาย
เออ
ก็คือเขาคลอดลูกมามีลูกลูกน้อย
แค่นั้นแหละ
ลูกน้อย
แล้วก็
อืม
ใช่ไหม
แบบอุ้มขึ้นลงมาเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้
จะกลับบ้านอุ้มลูกนี่จะกลับบ้านตกบันได
อืม
อ๋อ
ตาย
โอ้โห
ก็คือไม่ได้กลับ
ไม่ได้ครับโอ้โหเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าพิสูจน์ไม่ได้นะบางคนที่ไม่เจอนี่ก็อาจจะไม่เชื่อนะ
ไม่ได้กลับ นั่นแหละ
อืม
ไอ้นี่คือเรื่องจริงที่เจอนะ
นะ
แล้ว
คือ
หลังจาก
ขนลุก
เออ
ที่แม่เล่าให้คนอื่นฟังแล้วพอเจ้าของหอรู้เนี่ยคือแม่ยังอยู่ต่อไหมหรือออกเลย
ก็ไมาอยู่แล้วค่ะ
ออกเลย
ออกเลยนะใครจะ
ออกไปยะ
ใครจะไป
ไปอยู่
เช่า
อยู่ล่ะ
นะครับใคร
บ้านอยู่ข้าง
ใครจะไป
จะไปอยู่
หลังออกค่ะออกหมดเลยค่ะและหลัง
อยู่ล่ะครับผม เออ
ก็แม่กับเพื่อนก็ออกหมดเลย
จากนั้น หอพักนะเขาก็ทำบุญเสร็จเขาก็ไม่เขาก็ปิดเลยเขาก็
ออกหมดอืม ปิดเลย
ก็มันไม่มีใครไปอยู่ได้
เขาปิดไม่มีใครไปแล้วเพราะว่า
โอ้
คือพอคนจะเข้าไปปุ๊บไอ้ปากทางเข้ามันเป็นตลาดใช่ปะเขาจะเล่าให้ฟังอุ้ยหอพักผีหลอน
โอ
อ
เขาจะพูดกันอย่างนี้ก็ไม่
้
ืม
มีใครเขาก็
แปลว่าที่ตรงเนี้ย
ชาวบ้าน
โด่งดังเหมือนกัน
โด่งดัง
มันโด่งดังอยู่
แต่
มี
แถวไหนนะ
แต่
แถวสำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จ
อย่างที่บอกนะสิ่งพวกนี้นะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่
คือใครไม่เจอไม่รู้จริงๆแล้วยิ่งสมัยก่อนเนี่ยประมาณ30กว่าปีที่แล้วอะ
ไม่รู้
เรื่องเล่าอย่างเงี้ยผมเชื่อนะว่ามันอาจจะเป็นจริง
คือ
ส่วนใหญ่อะ
ยุคนั้นน่ะ
เทค
ด้วย20 30 ปีนะ 30กว่าปีอ่ะคือ
30 ปีแล้ว
เทคโนโลยีมันก็ยังไม่
ความความทันสมัยหรือแบบว่า
ไม่มีเลย
สถานที่ที่แบบว่า มันไม่ได้สว่างไสวเหมือนทุกวันนี้อ่ะคืออย่างทุกวันนี้ยังแบบเซเว่นร้านค้าอะไรมันเปิดตลอด
ใช่ มันสว่าง
โบยแถวนั้นมันมืด
แต่ยุคนั้นน่ะแบบ ในถึงจะอยู่ในตัวเมืองก็เถอะแต่แบบ2-3 ทุ่มมันก็น่าจะมืดก็เงียบแล้วเงียบแล้ว
มืดแล้วอะปิดแล้วมันก็มืดแล้วอะก็คือง่ายๆแค่ไฟอะสมัยนี้มี LED ใช่ไหมเมื่อก่อนยังเป็นแค่หลอดไฟ
หลอดไส้
หลอดไส้อะหลอดไส้หลอดหรือไฟเหลืองๆอย่างเงี้ยอะคิดดูประมาณนั้นเลยนะ
หลอดไส้หลอด 30 ปีอ่ะ
เออ 30ปีที่แล้วอะน่ากลัวเรื่องนี้ถือว่า
อันนี้ พูดตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย
ขนลุกอยู่ ก็เนี่ยฮะสิ่งที่มองไม่เห็นคือสิ่งลี้ลับนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ของแม่มีอีกหลายเรื่องนะจริงๆแล้วอะนะถ้าใครอยากจะฟังนะฮะกดไลค์มาให้ถึงสัก50ไลค์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ
แล้วเรามันเล่าเรื่องจริงมันกลัวไหมเร
เรื่อง
ส่วน
<laughs>
า
ตัวผมก็มีเรื่องเหมือนกันแต่
น่ากลัว เดี๋ยวรอ
รอติดตามครับ
ติดตามครับ
เรื่องผมเนี่ยต้องจะบอกว่าอะไรเดีย
ต้องมีคน
ผมสามารถเล่าได้แค่ครึ่งเดียวเรื่องของที่ผมจะเล่าเรื่องที่ผมประสบสามารถเล่าได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งอ่ะต้องให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่าด้วยแต่ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเขามาเล่าให้ผมฟังต่อระหว่างที่อีกครึ่งหนึ่ง
ในเหตุการณ์ ก็
เหมือนมี2 EP แต่รวมเดี๋ยวผมรวมให้เป็นหนึ่ง
รวมเป็นหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งพี่
เดี๋ยวผมจะรวมให้เป็น EP เดียวเลย
ก็วันนี้คลิปนี้นะฮะเป็น xseed หลอนคลิปแรกครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ต้อนรับน้องทอน
สวัสดี
xseed นะครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วก็ ขอบคุณแม่ด้วยนะขอบคุณแม่ครับขอบคุณแบบ
จ้า
ขอบคุณด้วยครับ
เรื่องเล่านะครับขอบคุณนะครับก็เรื่องจริง
เรื่องจริงไม่ได้เรื่องเล่า
ขอบคุณเรื่องประสบการณ์ของแม่นะฮะที่มาเล่าให้ฟังนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง DonnyXseed นะครับแล้วก็
ครับ
กดไลค์กดแชร์ฮะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลา
ติ้ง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 
ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับผม
ครับหรือว่าถ้าใครมีเรื่องที่ประสบมาอยากจะเผยแพร่หรืออยากจะนำเสนอติดต่อมาทางพี่ดนเลยพี่ดนนี่เอ็กซีเลย
นะครับผม ได้ครับผม
ทักมาใน
ได
inbox ก็ได้หรือในเพจก็ได้นะครับเพจดนนี่เอ็กซีเหมือนกันใช่ไหม
้ พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม
เล่าเรื่องมาเลยครับพิมพ์มาเดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางที่จะเล่าเรื่องของคุณให้
พิมพ์มา ให้ฟังกันประสบการณ์ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ